คุณผู้หญิงนะคะถามเรื่องของน้ำหล่อลื่น
อืม
ตรงกับเรื่องที่เราคุยกันเรื่องของน้องสาวพอดีนะคะถาม
อ๋อ
ครับ
มาว่าดิฉันเป็นคนมีน้ำหล่อลื่นมากเวลาที่ร่วมรัก ชนิดที่เรียกว่าไหลออกมาเปรอะที่นอนเลยนะคะ
อืม
แล้วก็ ถามว่าคุณหมอคิดว่าดิฉันเป็นคนเซ็กจัดอย่างที่ใครๆเขาพูดกันหรือไม่คะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะก็บอกมาว่าปกติตัวเองเนี่ยไม่ได้หมกมุ่นกับเรื่องกามอารมณ์อยู่ตลอดเวลา แล้วก็เหตุที่มีน้ำหล่อลื่นมากเนี่ยทำให้แฟนรำคาญ เพราะว่ามันเหนอะหนะทำให้เขารู้สึกว่าช่องคลอดไม่ฟิตนะคะ แล้วก็บางทีเหมือนกับหลวม
อืม
บางทีเขาก็พูดทำนองคล้ายกับว่าผ่านผู้ชายมาหลายคน เลยทำให้เรารู้สึกเสียใจนะคะเราก็ยังพูดต่อให้เจ็บใจอีกว่าผู้หญิงตามสถานบริการเนี่ยบางทียังฟิตกว่าจะให้แก้ไขยังไงดีคะ
โอ้โห
ครับ
ว่าไงดีครับหมอ
ผมว่าดีมากเลยที่ถามขึ้นมาเพราะว่าเป็นความเข้าใจผิด
ครับ
นะของฝ่ายชายมากด้วยนะฮะความ
อืม
ค่ะ
จริงน้ำหล่อลื่นเนี่ยเป็นสิ่งที่ผู้หญิงจำนวนไม่น้อยที่แสวงหานะน้ำหล่อลื่นเนี่ยนะครับถ้าได้มาแล้วถือว่าสวรรค์ประทานนะครับ
อืม
อืม
นะหมายถึงว่าการเล้าโลมนะฮะได้ผล
อืม work
อือ
มีอารมณ์ร่วมมีความรู้สึกที่ดีต่อผู้ชายต่อคู่และต่อการมีเพศสัมพันธ์
อ่า ครับ
งั้นจุดนี้เป็นจุดที่น่าจะพูดให้ฝ่ายชายเขาได้เกิดความภูมิใจยกย่องเขาว่าเนี่ยเพราะว่าความเก่งนะฮะความเล้าโลมดีหรือว่าพูดดีหรือเสน่ห์ดีแล้วแต่เนี่ยทำให้เขามีอารมณ์ทางเพศดีฝ่ายหญิงก็น่าจะพูดทำนองนี้เพื่อให้ผู้ชายเขาเข้าใจและภูมิใจซึ่งความจริงก็เป็นเช่นนั้นใช่ไหมครับคือไม่ต้องมาแก้ข่าวฮะว่ามันไม่ดีเพราะอะไรหรือว่ามันเป็นยังไงนะแก้ข่าวไปก็ไม่เกิดประโยชน์
อืม เออ ครับ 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 อืมอืม
ก็คือความจริงก็คือความจริงว่าผู้ชายเนี่ยถือว่าเก่งยกย่องให้เก่งนะและหาอุบายพูดยังไงก็แล้วแต่นะครับให้ผู้ชายรู้สึกว่าเก่งจริงๆ
อืม
ซึ่งความจริงก็คือเก่งนะครับตอนนี้เรื่องของบางทีน้ำมากเกินไปคือถ้าใช้ทิชชู่เนี่ยอาจจะเสียความรู้สึกเสียจังหวะแล้วแต่บางทีอาจจะต้องเช็ดถ้ามากแบบที่ว่านะครับอาจจะเปลี่ยนเป็นผ้าสีสวยๆผ้าขนหนูผ้าสีสวยๆนุ่มๆอะไรเงี้ยเอาเข้ามาเป็นส่วนเกี่ยวข้องในขณะมีเพศสัมพันธ์
ครับ อืม เอามารอง
อืม
นะฮะก็ปรับเปลี่ยนแล้วก็เอาชายมาซับบ้างพอสมควรนะฮะคือมันต้องซับใช่ไหมเพราะมันเฉอะแฉะ
ครับช่วยซับ อืม
ใช่ไหมฮะมันอาจจะไม่สะดวกอย่างที่ว่าฝนตกถนนลื่นใช่ไหมฮะยามค่ำคืนลื่นหรือใจนะครับเราก็ใช้อุปกรณ์มาช่วยเสริม
ครับ
ไอ้ของที่มันเกิดขึ้นมันก็ต้องเกิดจริงไหมฮะเพราะว่าอารมณ์เขาดีนะฮะอารมณ์เขาพร้อมนะครับ
ครับ อืม ไอ้ตรงสามีพูดให้เจ็บช้ำน้ำใจนี่สินะ
อืม
นะ
ของเองเล็กกว่าของข้าหลวมอะไรเงี้ยมันคุณหมอไปสอนสามีเขาหน่อยได้ไหม
ผู้ชายไม่ยอมรับหรอกครับนะฮะยิ่งไปกันใหญ่เลยก็ต้องเบี่ยงประเด็นไปเลยนะคือยกย่องส่งเสริมไปเลย
เหรออ๋อ อืม
อืม
นะฮะคือเท่าที่ดูเนี่ยเหมือนกับผู้หญิงเขาก็ ยอมรับได้อยู่ไกลๆนะฮะ
ครับ
คล้ายๆผู้หญิงไทยเนี่ยค่อนข้างจะอดทนบางทีผู้ชายพูดคำหนักๆหรือรุนแรงเนี่ยก็เจอบ่อยผู้หญิงก็ทนได้
อืม อืมอืม
คล้ายๆเป็นความสามารถเฉพาะ ผู้หญิงหลายๆคนเลย
อ่า เฉพาะเผ่าพันธุ์
ฮะแต่ว่าผมคิดว่าเอา
<laughs> ถ้าเป็นฝรั่งนี่มันฟ้องหย่าแน่นอน